สวัสดีค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งเราอยากก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค วันนี้เรามาคุยกันถึงคำคมที่อาจช่วยให้เรามองเห็นความงามในการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ คำคมนี้มาจาก Louis D. Brandeis นักกฎหมายและผู้พิพากษาศาลสูงสหรัฐอเมริกา ผู้มีชื่อเสียงในด้านการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ แบรนไดส์กล่าวไว้ว่าไม่มีทางลัดในวิวัฒนาการ ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่สักต้นนะคะ มันไม่ได้โตขึ้นมาในชั่วข้ามคืน แต่ค่อยๆเติบโตทีละนิด ผ่านแดด ผ่านฝน ผ่านพายุ จนแข็งแกร่งและยืนหยัดอย่างสง่างาม วิวัฒนาการก็เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หรือของตัวเราเอง ย่อมต้องใช้เวลา เหมือนกับเนลสันแมนเดลา ผู้นำการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมในแอฟริกาใต้ ท่านไม่ได้กลายเป็นวีรบุรุษของประเทศในชั่วข้ามคืน แต่ต้องผ่านการต่อสู้อันยาวนาน ทั้งการถูกจำคุกถึง 27 ปี และการเผชิญกับอุปสรรคมากมาย กว่าจะสามารถนำพาประเทศไปสู่การยุติการแบ่งแยกสีผิว และกลายเป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของแอฟริกาใต้ ชีวิตของท่านเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมาก แล้วเราจะนำคำคมนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง ลองนึกถึงตอนที่เราอยากลดน้ำหนัก เราอาจรู้สึกท้อใจเมื่อเห็นตัวเลขบนตาชั่งไม่ขยับ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าไม่มีทางลัด เราก็จะมีกำลังใจทำต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ในที่ทำงานก็เช่นกันค่ะ บางครั้งเราอาจคิดว่าคนอื่นก้าวหน้าเร็วกว่าเรา แต่ถ้าเราเชื่อในคำพูดของแบรนไดส์ เราก็จะเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องใช้เวลา เราอาจเริ่มจากการพัฒนาทักษะทีละอย่าง เรียนรู้จากความผิดพลาด และค่อยๆสร้างผลงานที่มีคุณภาพ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสร้างบ้านสักหลัง คุณจะรีบร้อนสร้างให้เสร็จเร็วๆ โดยไม่สนใจคุณภาพ หรือคุณจะค่อยๆสร้างอย่างพิถีพิถัน ให้แน่ใจว่าทุกส่วนแข็งแรงและงดงาม การพัฒนาตัวเองก็เช่นกันค่ะ ไม่มีทางลัด แต่ทุกก้าวที่เราทำ ทุกการลงมือที่เราลงแรงไป จะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ขอให้จำไว้ว่าไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จที่แท้จริง แต่ทุกย่างก้าวของคุณมีค่า ทุกความตั้งใจของคุณสร้างการเปลี่ยนแปลง เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆกัดเซาะหิน ในที่สุดคุณจะพบว่าการเดินทางนั้นสำคัญไม่แพ้จุดหมายปลายทาง และคุณจะภูมิใจในตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ ไม่หาทางลัด แต่เลือกที่จะเติบโตอย่างแท้จริง ทั้งในชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน เพราะนั่นแหละคือวิวัฒนาการที่สวยงามของชีวิตคุณเอง ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และพบกับ Happiness Success คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ